มันจังจูดง่ายค่ะว่าซำนี้ก็โอเคได้
เออก็ไม่ได้ช่ำนั้นแล้ว
เวลาถมปากมันก็ง่าย
นี่เจ้า
โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อยามแลงเด้อพี่น้องเนาะโดย พี่น้องมื้อนี้กะแวะมาเตาถ่านพี่น้องมาโหเนาะ ควันแท้ควันว่าพี่น้อง <laughs> มากับพอดีเจอแม่เฒ่าคำเพิ่นถมถ่านพี่น้องกับเอื้อยแอนนาเพิ่นเนาะ ผู้เตาใหญ่แท้พี่น้องกับแม่เฒ่าเพิ่นนี่ ได้ถมแล้วเนาะ ไปหาแม่เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ลมแท้ลมว่าพี่น้องมื้อนี้นะผู้ลมแห้งกว่าเก่าเลยเนาะพายุบ่หรือว่าจังใดเนาะ บางมื้อเพิ่นว่าทั้งร้อนทั้งแดดพี่น้องมื้อนี้นะลมแห้ง <laughs> แต่สิได้ยินเสียงหรือบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นถมถ่านเนาะ เลื่อยอันนี้แหละหาซื้อพี่น้องบ่ได้เนาะหาซื้อกะมันเบิดแหละ บ่อยากมีพี่น้องเอ้ยมันหาซื้อยากยาก โอ้ เตาใหญ่แฮงอีหลีไอ้นานี่เนาะ สบายดีเด้อไอ้นาเด้อ
สบายดี
โดย
ทำทาน
สบายดีไหมเฒ่า
สบายดี
มื้อนี้ถมถ่านเลยเนาะมื้อนี้เนาะ เตาใหญ่แล้วมื้อนี้
<laughs> ลงแล้ว
<laughs> โดย
มีแล้วแต่ว่า
แล้วเลยป้าปากเพิ่นกระจงไว้ยาวแท้เนาะ
โอ้ยยังเคียม
ยังสิโป๊กใส่อยู่บ่นี่
มีชิบกอยู่นะ
เออ คิดว่าสิจงยาวๆแบบนี้เลย
ว่าเด็ก <laughs> พ่อจะมีพ่อ
<laughs> โดย
ยังชิบกยงคาน
โป๊กใส่อีกเนาะโอ้ยมันยังจูดง่ายค่ะว่าซำนี้ก็โอเคได้
เออก็ไม่ได้ช่ำนั้นแล้ว
เวลาถมปากมันก็ง่าย
มีเจ้ากว้างหอดมือหูเลย
โดย หันโพดเพิ่นกับพี่น้อง ถมแต่จักโมงไม่เท่านี่นะ
โอ้ยคุณตะวันนี่
แต่ว่านี่ อ๋อลังกะสีทางพุ่นนะพิตยานแท้อันนี้
เช้านี้ไปโบสถ์ค่ะก็มาชมเดิน
โอ้วันอาทิตย์เนาะ
ไปที่
โดย
ชมชื่นได้มัน
เพิ่นลงไปตักน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมแห้งอีหลี <laughs> มากอะพอดีเจอแม่เฒ่าเพิ่นถมถ่าน ป้านางเพิ่นก็กองพื้นพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงหยังพี่น้องได้ยินแต่เสียงลม โอ้ พอดีเบิดพื้นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เมื่อคืนค่ะ
เฮ็ดเตาใหญ่เติบแล้วนี่ เพื่อสิได้หลายเปาเติบอยู่พี่น้อง
ไปหาที่กัน
โดย
ไปหาที่จองรถวันนี้ก็ไปชุบฟันเอ็ดเลย
จูดมื้อนี้บ่แม่เฒ่า
ว่าแล้วนี่
มื้ออื่นบ่ คิดว่าสิจูด
มีลูกมี
มันลมแฮงโพดเนาะ จูดบ่ได้แล้วเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงแล้ว แม่เฒ่าเพิ่นตักน้ำก็สิปลิวแล้วพี่น้อง โพดแล้วเนาะอันนี้เนาะ
แล้วกรอก็เข้า
ย้านแต่สังกะสี
แม่น
มันปลิวแล้วเป็นตาย้าน เพิ่นหดขี้เลื่อยก่อน
โพสเลย
ขี้เลื่อยมันอันนั้นบ่ พอดีแล้วพี่น้องมาก็บ่ทันซ้ำมันค่ำ จะถมแต่มาแต่โบสถ์พี่น้องเพิ่นไปโบสถ์มื้อนี้วันอาทิตย์เด้
ที่ไปโบก
อืม
เราแล้วก็
มันคายแต่น้ำนองใกล้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาตักเอาหด
โอ้ยได้ไปน้ำนองได้น้ำนองนี่
แม่นล่ะ <laughs>
แต่เอา
มันลมนี่แฮ่งได้หดหลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
มาดมในนี่ มีได้น้ำนองนี่คือ โอ้แห้ง
อือหือ ก็ขี้เลื่อยก็เบิดพี่น้องเอ้ย
เลยก็เบิด
หม้องแม่เฒ่าซื้อน่ะเบิดแล้วเพิ่นว่า
มืดระบายมืดเท่านั้น
หาซื้อก็บ่มีบัดนี้นะ
ไปเอาไม่ได้
อืม
เพิ่นแข็ง
เออต้องได้ไปเอาอยู่พุ่นบ่
ตามได้มีโรตี ไปมีโรตี ไปหาเอาเองได้ไหม
ทางนั้นก็ประวนเพิ่นปลูกผักพี่น้องเนาะ ผักอันเพิ่นปลูกไว้ทางแคมหนองแล้วพู้น ปลูกพอได้กินเนาะ ลมแถวลมหวานเนาะ
ต้องแห้งเลย
เพิ่นรดน้ำมันก่อนพี่น้อง
นั่งใจเลย
จูดบ่ได้เลยนะมื้อนี้ลมโพดมื้ออื่นจั่งจูด ถมไว้เนาะ ใครแต่มีขี้เลื่อยใหม่ใส่ เพิ่นรดน้ำพี่น้องเอ้ยต้องได้รดน้ำมันก่อน เพื่อให้น้ำมันก็ถมเป็นถมเลย เออ เหลือซ่อนจริงๆอ้อทางพุ่นกับควันพี่น้องทานปะนางเพิ่นเนาะ ควันเป็นควันเลย ทางข้างนี่ก็ยังสิอัดอยู่บ่แม่เฒ่า อัดอยู่บ่ในนี้นะ
นะแต่
เออ
ยาที่ไปสู้ที่กับพี่ได้ที่ อัน ที่ดานั่งแห้งเลยผัด
อืมใครนะ
มัน ไปต้องการเลย
เออ
บาดนี้ จับ
แม่นแล้วจูดลายเต้าลายมันก็ควันไปเนาะมันปลิวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ของฉันเป็นให้อาร์ต
อืม เพิ่นก็หาก็ได้มาถมตอนแลงพี่น้องไปโหวตไปร่วมเนาะ บ่ได้ไปหลายทิศแล้วก็บ่ได้แล้วต้องได้ไปร่วม
ไปลำจริงๆ
มีแต่ลำซื่อๆแหล้วเนาะมันแล้วแหละผู้วงเพิ่นก็มาหาแม่เฒ่าพี่น้อง เพิ่นได้อยู่บ่แล้วนี่ ตอกไว้
ตกแล้วบอก
ได้แล้วเหรอวะ
ได้เลย
มีส่วนอันเดียวบ่แม่เฒ่า ส่วนอันเดียวบ่
ได้เลย
มีแต่ส่วนบ่วนบ่
น่า
ส่วนไม่ส่วนแถวหน้า ยืมเลยได้จับมาเลย เป็นหัวเนาะ ส่วนใส่เลยบ่นี่ ส่วนในเทิงบ่ ว้าลมแท้วะ ต้องหู มากับบ่ทันพี่น้องเพิ่นพมแล้วก่อน
เป็นมาอย่างนี้
ลมแห้งพี่น้อง
ลม
ผมก็จะปิ้วจะทำไร
โอเค
นั่นนี่บ่มีแนวใส่เนาะ
เจ๊ทางนี้มันยังบ่เจ็บ
นั่นนี่เพิ่นก็
กะอัน
ยิงบ่ได้เนาะ ตอนผมมันแห้งเลย
แม่น
เต้าใหญ่เลยไปทางนี้ ทางปักอยู่
นี่ลม
ลมแห้งอะไรมื้อนี้จะสิได้ยินเสียงเฮาเลยบ่เฮาเว้ากันเนาะ ได้ยินแต่เสียงลมบ่จักหมด มันลมพี่น้องมันต้องได้อันใส่ไม้แล้วก็มา กาดไม้ใส่แล้วก็ตักขี้เลื่อยใส่เนาะ เตาใหญ่เติบ
เย็นน้อยพูดว่า
บ่
เห็นและติพระ
เย็นจ้ะ
เห็นอยู่ไสฮะ
เออพระเพิ่นบ่เห็นว่ะ
โยมมื้อนั้นอันเราเห็นพลอยได้แหละ
เออ
หาภาพบ่เห็นเหมือน
พระสิ
มื้ออื่นจะไปเอาโป้ไปเอาตามเนาะ
อืม มาก็พอดีเพิ่นถมแล้วพี่น้องเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ บ่ทัน
เตาบักใหญ่เลยบัดนี้
แม่น
ง่ายไหม
ใหญ่แล้วเราว่าใหญ่กว่าเก่าอยู่แล้วเนาะ
ง่ายกว่าเก่า
ใหญ่กว่าเก่าเราว่า ใส่บ่ให้ขี้เลื่อยมันเหี่ยลงมาพี่น้อง
ลมแห้งเลย
ได้ไหมเนาะ จะลงมา
อืม
ลมพัด
ต้องได้อัน หลายเนี่ย
แม่เฒ่าว่าบ่จุดมื้อนี้เพิ่นว่ามื้ออื่นพุ่นเนาะ มื้อนี้ลมแรงเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เอ้ยดูเขา
คือสิบ่ไหวดอก
จูดบ่ได้แล้วลมแห้งปานนี้
ย้านมันปลิวพี่น้อง ทางนั้นก็เฮือนคนเนาะ มันแฮงลม
ยังคือลมก็ดอเนาะ
เออ
เช้าใจเช้าเช้า
อืมจูดแต่ตอนเช้าๆโอเคอยู่ มันจั่งบ่ลม
ตอนเช้า มันก็สิบ่ลมแห้ง
แม่น
แบบนี้เนาะ
เพิ่นไปแปลงตักใส่ทางหัวมันพี่น้องเอ้ย
เอาไม้ใส่เพราะว่ายังมันอยู่
จูดไว้
ไหลลง
เดี๋ยว
ส่วนใส่ในนี้ ส่วนใส่กันแล้วแหละ เอ้ยหน้าเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องแล้วแหละ <laughs> เพิ่นถมแล้วแล้วเนาะ ป้าสังกะสีผู้เป็นตาย้านแท้ บ่เต็งไว้เลย
คือแบบ
ปลิวมานี่นี่แล้วเลย เออ ระวังได้ยามนี่มันลม เพิ่งอยู่ สบายดีเด้อทง
ตะวันเรือตะวัน
หนบเป็นหนบเลยเนาะ
นี่กระดาษ
ไปถูกกับเพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง
<laughs> อีหยังอะนะ บอกภาษาใบ้ก็เป็นบ่
ไปใช่เลยคนนั้นนะ
ผู้ใด
เรื่องนาว่ากับน้องแหลม
ไปพูนเราไปหนองสระพู้น
เออ เรานั้น
นี่นะบอก
อีแล้วบ่วะ ถมใกล้สิแล้วเลย แม่เฒ่าจัดการเลยแม่เฒ่า เพิ่นถมคักพี่น้องอย่ามันผิวบ่จ๊ะ
ไม่ได้ที่ เราคงจะเป็นวัด
ขี้เจือนลงมา พื้นจักรถแม่เฒ่านี่ สี่รถ
เออขี่รถก็ได้ เต้าใหญ่เติบ
โหเรากองเป็นเนาะเราก็มาน <laughs> เตาใหญ่นะแม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่ากองโค้งๆแม่เฒ่าวะ ว้าวๆแล้วก็ยังบ่แล้วเบิ่งแน่เพิ่งน่ะมีแต่ย้านแท้วะ ผู้ใดขึ้นได้ขึ้นไปเต็ง
ถ้ามึงในอัน ต้นกล้วยนะสูงเลย
เวลามันปลิวมาน่ะย้านเด้แล้วก็มันลมพี่น้องเอ้ย ลังกะสีซับ
ดีว่าเย็นทอดตัว
แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้ก็ได้ถมซอยสามส่วน เพิ่นเฮ็ดแต่เว้นๆพู้นเนาะ
บางทีนี่มันล่มไปได้เนาะตอน
แม่
อันนั้นเนาะ
มาแบบ
มา ตอนนี้ก็3 โมงลม
ขี้เลื่อยเพิ่นก็เหลือจักเป่าพี่น้องพู้น มันผัด
ใส่ขี้เลื่อยนำบ่
ขี้กบมันก็ใส่หน่อยหนึ่ง มันบ่หลายพอดีกระเทินเนาะ
คนกันเนาะกับอันขี้เลื่อยดำโอ้ย
แม่น แล้วล่ะบ่จัก อันนี้ก็เพิ่นสิใส่อีกบ่จักนี่ บ่พอได้ใส่หน่อยหนึ่ง ทางปากมันกว้างโพดเนาะ มีขี้กบเบิดคือสิคักเนาะแม่เฒ่าเนาะ ใส่ขี้กบเบิดเลย คักอยู่ดอก
ไปอยู่แล้ว
เป็นเปล่าแบบนี้เนาะเพิ่นขายกะ ไปหาถามซื้อผัดบ่มีแล้วว่ะ มาก็พอดีเจอแม่เฒ่าเพิ่นอันถมถ่านแล้วพี่น้องยามแลงแหละ เพิ่นมาแต่รวมวันอาทิตย์มามื้อนี้กะ ว่าถ่านปะนางคือควันคักแท้นี่ ไผพี่น้องเอ้ย มันออกตามหูแปวเนาะ เตาบักใหญ่แม่เฒ่าเฮ็ด
ได้เป็นนะก็ใส่ได้ได้ค่ะ
ถ่านพี่น้องเนาะ บรรยากาศกับใบไม้อิหยังหล่นเบิดเลย มันเข้าหน้าแล้งแล้วเนาะ
เนี่ยมันขาด
ให้แม่เฒ่าเพิ่นกระทบถ่านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปพี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาหาแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เตาถ่านเด้อพี่น้องโดย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี